สวัสดีครับท่านผู้ชมกับผมติ๊กฮีโร่ก็กลับมารับใช้แฟนๆอีกเช่นเคยนะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 7 นะฮะเป็นการนำเสนอเลขดับนะฮะ ท่านละ 30 ชุดนะฮะ30 ชุด ระหว่างอาจารย์นางฟ้าพยากรณ์กับอาจารย์ศศิมานะครับ เราก็เลือกแล้วว่าเป็นนักคำนวณมืออาชีพนะมีผิดมีถูกเป็นเรื่องของธรรมดา หากช่วงไหนผิดก็ผิดนะช่วงไหนถูกก็อาจจะถูกปะติดปะต่อกัน หากท่านติดตามทุกงวด จะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ ข้อมูลเหล่านี้อาจจะ เลขเป็นเลขมากก็แค่เป็นแนวทางนะครับ เผื่อท่าน มีข้อมูลส่วนตัวแล้วก็เอามาประตัดมาประกบมาชนกัน ก็อาจจะประสบโชคดีก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ ก็ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ ดับ 30 ชุดตรงๆนะฮะ ก็แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ ต่อไปก็ นำเลขดับมา ตัดออกไปจากผัง100 ชุดนะครับ กากบาทนี้ตัดออกเลยนะฮะเลขเบิ้ลเลขหาเลขเบิ้ลขอประทานโทษเลขเบิ้ล นะครับ เราไม่ต้องเอามาเพราะเพื่อให้มันเหลือน้อยชุดลงไปไม่ต้องไปกังวล ถ้าเบิ้ลทุกงวดก็คงอยู่กันไม่ได้นะฮะกองสลากก็อาจจะถูกเผาได้ อาจจะเบิ้ลทุกงวดเป็นไปไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมันก็ออกดีๆเองนะครับ ก็ การเสนอเลขดับก็แค่เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ขีดเดียวดับได้ท่านเดียว2ขีดดับได้2ท่านนะครับ ส่วนช่วงล่างนี้คัดมาเป็นเลขเด่นเป็นหมวดจาก0ถึง9นะครับ เป็นชุดเด่นที่ไม่ได้ถูกตัดออกไปนะครับ ในข้อมูลเหล่านี้จะไม่มีเลขเบิ้ลเลยเพราะเราตัดออกไปแล้วนะครับ ถึงไม่ดับก็ตัดออกเพื่อไม่ต้องไปกังวลใจใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็ งวดนี้ก็เป็นหน้าที่ของอาจารย์ศศิมานะท่านบอกว่ามีเด่นเลข4เลข9และเลข5นะครับ ผมก็เลยคัดแยก หมวดเลข4มาให้ ท่านรับไปพิจารณาหมวดเลข9แล้วก็หมวดเลข5ดูได้ตามภาพเลยนะครับ ขอให้ท่านรับไปพิจารณาเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่ง รัฐบาลเท่านั้นนะครับ EP นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะฮะ หากท่านชื่นชอบนะฮะก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผม พร้อมกดติดตามให้ด้วย และก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน เพื่อให้ท่านรับรู้ข้อมูลไปอย่างรวดเร็วทันต่อเวลานะครับ ขอกราบสวัสดีอีกครั้งครับ สวัสดีครับผม